สวัสดีครับ Culture Crush ครับ เราคัดสาระวัฒนธรรมองค์กรมาเสิร์ฟให้กับท่านถึงที่ที่นี่ในทุกๆสัปดาห์แล้วนะครับ ใน EP ที่แล้วเราพูดถึงที่มาที่ไปจุดเริ่มต้นของวัฒนธรรมองค์กร แล้วผมพูดถึงคำคำหนึ่งก็คือว่า Group Dynamics นั่นเอง ใน EP นี้เราจะมาขยายความเรื่องของ Group Dynamics นอกเหนือจากมันจะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยนะครับ มันคืออะไร แล้วเราจะใช้ประโยชน์มันอย่างไรในการนำไปส่งเสริม นำไปสร้างวัฒนธรรมองค์กร เชิงบวกในองค์กรของเรา Group Dynamics หรือว่าพลวัตของกลุ่มเนี่ย มันก็เกิดจากการที่คนที่ร้อยพ่อพันแม่มี background ที่แตกต่างกัน มารวมตัวกันมาทำกิจกรรม บางสิ่งบางอย่างร่วมกัน ถ้าในบริบทขององค์กรก็คือมาทำงานด้วยกันนั่นเอง และแต่ละคนก็มีบุคลิกลักษณะ มีตัวตนที่แตกต่างกันไป และเอาตัวตนมาปฏิสัมพันธ์กัน บางคนใช้วิธีการ หรืออีกคนก็อาจจะใช้วิธีการหนึ่ง เพื่อสองอย่างด้วยกันครับ หนึ่งก็คือเพื่อที่จะทำให้เรา achieve หรือว่าเราประสบความสำเร็จในงานที่เราทำกับอีกส่วนหนึ่งคือเพื่อที่จะให้ฉันเอาตัวรอดในองค์กรหรือว่าในสถานการณ์ต่างๆ ในการทำงานร่วมกันได้ และสิ่งต่างๆเหล่านี้พอมันถูกแสดงอย่างเป็นธรรมชาติอย่างต่อเนื่องยาวนาน มันก็เลยสามารถจะคาดเดาได้เลยว่า คนคนนี้เวลาอยู่ในที่ประชุม เขาจะเป็นแบบนี้เพื่อเขาจะได้สิ่งที่เขาต้องการ เพื่อเขาจะได้ชนะ หรือเขาสามารถจะเอาตัวรอดได้ บางคนรู้เลยว่าถ้าอยากจะชนะ อยากจะประสบความสำเร็จในการประชุมในการพูดคุยกัน เขาต้องเอาตัวเขาเป็นหลัก เขาต้องเป็นคนฟันธง หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าการที่เขาจะเอาตัวรอดได้ก็อาจจะต้องอห่อหมกทำตาม หรือบางคนรู้ว่าเพื่อที่จะให้งานฉันประสบความสำเร็จ ฉันต้องมีปากมีเสียง ฉันต้องท้าทายผู้นำท้าทายคนที่กำลังพูดอยู่ เพื่อนำเสนอสิ่งที่ดีกว่า หรือ เพื่อให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาได้ตระหนัก เขาได้ทบทวนสิ่งที่เขาพูดอีกทีหนึ่ง ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นครับ ฟอร์มออกมาเป็นรูปแบบการทำงานร่วมกัน แบบมีพลวัตเพราะฉะนั้นความหมายของวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยมันจึงหมายถึงสิ่งที่เราทำในแต่ละวันในองค์กรของเรา แล้วมันพาไปสู่ผลสำเร็จ แล้วมันพาไปสู่การที่เราสามารถเอาตัวรอดในองค์กรได้ นั่นเอง ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากกลุ่มของผู้บริหารก่อน แล้วก็ ไหลลงมาหรือกระจายตัวออกไปในกลุ่มอื่นๆในองค์กร เพราะอะไรครับ เพราะว่าคนที่อยู่ในห้องประชุมก็เรียนรู้แล้วว่าถ้าฉันทำตัวแบบนายของฉัน ในการที่จะเสียงดังไว้ก่อน เอาความคิดตัวเองเป็นหลักไว้ก่อน แล้วฉันได้ในสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันประสบความสำเร็จ ฉันก็เลยไปทำแบบเนี้ย ห้องประชุมของฉัน หรือฉันประชุมกับหัวหน้าคนนี้แล้ว แล้วถ้าฉันเอออห่อหมก แล้วฉันสามารถเอาตัวรอดได้ หรือแม้กระทั่งได้ในสิ่งที่เราต้องการก็ตาม เขาก็จะใช้การเอออห่อหมก การสมยอม การทำตาม แล้วมันก็ถูกทำแบบนี้คล้ายๆกัน เดวิดแคนเทอร์ นักจิตวิทยาองค์กรท่านหนึ่งเนี่ยนะครับ ได้สรุปบทบาท 4 บทบาทครับ ของคนเมื่ออยู่ในการพูดคุยกัน หรือใน Group Dynamic เนี่ย ไว้แบบนี้ อันแรกเลยก็คือ Move ครับ เขาบอกว่า คนบางคนโดยธรรมชาติของเขาเนี่ยเขาจะใช้การ Move คำว่า Move ในที่คือ Move คนในที่ประชุม ชี้นำพาคนในที่ประชุมไปในทิศทางที่ฉันต้องการให้มันไป เป็นคนนำเสนอ เป็นคนเริ่มต้นเสมอ เพราะฉะนั้น ผู้บริหารคนก็จะใช้กลยุทธ์แบบนี้ถูกไหมฮะในการที่จะทำงานกับคนอื่นๆ เป็นคนให้ direction คนอื่นๆนะครับ นี่คือ แบบที่หนึ่ง อันที่สองก็คือ follow ในที่ประชุมเนี่ยก็มีหลายๆคนที่มักจะเล่นบทบาท follow เมื่อมีคน move ฉัน follow ใครว่าอะไรฉัน follow ฉันเอออด้วย อย่างน้อยก็เอออในที่ประชุมอะฮะ follow ในที่ประชุม แต่ออกนอกห้องประชุมจะเป็นอีกแบบหนึ่งหรือจะทำตามไม่ทำตาม อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งถูกไหมฮะ แต่เขาจะเชื่อว่าการ follow เป็นกลยุทธ์ที่เหมาะสำหรับเขา และเขามักจะเอาตัวรอดได้ อันที่สามก็คือ Oppose ก็คือการ challenge การท้าทาย คนอื่นนั่นเองนะฮะ คนคนนี้ก็จะมักจะมีบุคลิกในการที่จะท้าทายไอเดียของเพื่อนๆ ท้าทายคนที่ move อย่างเช่นคนบางคนอาจจะพยายามนำเสนอเรื่องอะไรใหม่ๆ เขาก็จะเป็นคนที่คอยมองอีกด้านหนึ่ง หรือเห็นต่าง หรือตั้งคำถามเยอะๆ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้ววิธีการที่ 4 ก็คือ Bystand ครับ Bystand ก็คืออาจจะมีคนบางคนเล่นบทบาทแบบนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าท่านเคยเห็นไหมก็คือ เขาอาจจะเป็นคนที่นิ่งๆ เงียบๆ คอยสังเกต คอย observe และมีบทบาทในการสะท้อนให้กับเพื่อนๆ ในที่ประชุม คนในที่ประชุมว่าเขาเห็นอะไร คอยสรุปโดยไม่เลือกข้างโดยไม่เข้าข้างใคร ชวนให้คนในห้องได้เห็นภาพรวมภาพใหญ่ ได้เห็นร่วมกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น อยู่เป็นระยะระยะ คนเป็นแบบนี้อาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ในหลาย ๆ ประชุมในหลาย ๆ การพูดคุยจะมีคนแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามองไปเรื่องของการประชุมหนึ่งๆเราก็จะเห็นบทบาท 4 บทบาทนี้มันเกิดขึ้นผสมผสานกันไปเสมอถูกไหมครับ คน move มีคน follow ใช่ไหมฮะอาจจะมีคน oppose หรือ Oppose ปุ๊บ คน Move ก็ยืนยันที่จะ Move ต่อไป Oppose ก็ไม่สำเร็จก็เลยต้อง Follow หรือคน Move แต่ไม่มีคน Follow ผลงานมันก็ไม่เกิดนะครับหรือว่ามีคนที่ใช้บทบาท Bystand ในการที่จะคอยสะท้อนให้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นในที่ประชุม ทั้ง 4 บทบาทเนี่ยมันก็มีทั้งด้านดี แล้วก็ด้านที่ควรระวังของมันทั้งสิ้น ยกตัวอย่างเช่นอย่างคนที่ move เป็นหลักเลย บทบาทถ้ามากเกินไปมันก็จะดูเหมือนเราเป็นคนที่ dominate คนที่ครอบงำคนอื่น เป็นผู้นำที่ไม่ฟังเป็นเผด็จการนี้เป็นต้นถูกไหมฮะ หรืออาจจะเป็นมองเป็นคนที่เจ้าไอเดียเจ้าโปรเจกต์อะไรเงี้ย สร้างงานนะมองแบบนั้นด้วยซ้ำไป แต่ก็จำเป็นนะบทบาท move คนที่เป็นคน follow ก็คือคนปฏิบัติ คนลงมือทำ คนทำตามผู้นำซึ่งก็จำเป็นต้องมีถูกไหมเพราะองค์กรก็ต้องมีผู้นำแล้วก็ต้องมีผู้ตาม Oppose อันนี้ก็สำคัญองค์กรที่อยากจะมีนวัตกรรม ก็ต้องมีคนคิดต่าง ไม่ใช่เห็นอะไรเอออห่อหมกไปหมด ไม่งั้นไอเดียใหม่ๆมันไม่เกิดถูกไหมครับ แต่ถ้าสมมุติว่าในที่ประชุมมีแต่การ oppose หรือการ oppose นั้นมันเกิดจาก emotion เกิดจากเรื่องส่วนตัวจากอีโก้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยเป็นประโยชน์เท่าไหร่ และนี่คือวิธีการที่มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติของคนครับ ซึ่งมันอาจจะมาจาก background ของแต่ละคนที่แตกต่างกัน ที่จะเลือกวิธีการที่แตกต่างกัน เวลาเราอยู่ในกลุ่ม เราอยู่ในการพูดคุยกันนั่นเอง แล้วพอกลุ่มมันเกิดปฏิสัมพันธ์แบบนี้นะครับ การพูดคุยคนนี้ move คนนี้ oppose คนนี้ follow แล้วจนในที่สุดมันหมุนไปหมุนมาจนเห็นว่าข้อสรุป หรือว่าเวลาประสบความสำเร็จหรือการเอาตัวรอดได้เนี่ยมัน pattern แบบไหนมันนำพาไปสู่จุดนั้น มันก็เกิดเป็นวัฒนธรรมองค์กรขึ้น เพราะมันถูกทำซ้ำๆกัน จน ถูกคาดเดา จนมัน predictable ได้เลยว่ามันจะเป็นแบบนี้รูปแบบแบบนี้ ในทุกๆครั้งแล้วไม่ได้อยู่ในห้องประชุมเดียวด้วยในห้องประชุมอื่นก็จะมีรูปแบบคล้ายๆแบบนี้เกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน อ่ะแล้วพอเรารู้แบบนี้แล้วนะฮะวันนี้เราอยากจะตั้งใจสร้าง หรือเราอาจจะมี core value ขององค์กรแล้วเราอยากจะเอาจริงเอาจังในการที่จะเอาเรื่องของ Group Dynamic มาใช้ให้เป็นประโยชน์ โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่เป็นผู้นำผู้บริหาร ทำยังไง อันแรกเลยเราก็ต้อง รู้ตัวก่อน <laughs> นะครับว่าเราส่วนใหญ่เป็นแบบไหน เราเป็น move เราเป็น follow เราเป็น oppose เราเป็น bystand ก็ตาม ธรรมชาติเราใช้กลยุทธ์แบบไหนเยอะ เราไม่แน่ใจเราก็จะถามคนรอบข้างถามหา feedback จากทีมงานของเราก็ได้ครับ อันที่สองก็คือในเมื่อเรารู้มันไม่ได้มีแบบใดแบบหนึ่งถูกไหมฮะมันมีทั้ง 4 แบบ เราก็สามารถ balance มันได้ เพื่อจะได้จุดที่เราต้องการ สมมุติว่าองค์กรเรา อยากจะส่งเสริมเรื่อง collaboration ในองค์กร การที่เราใช้การ move อย่างเดียว หรือ oppose อย่างเดียว มันก็อาจจะไม่เพียงพอถูกไหมครับ การใช้ follow การใช้ bystand หรือการใช้ oppose อย่างเหมาะสม move แบบเหมาะสมในเชิงบวก ก็อาจจะเป็นเรื่องที่จำเป็น เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง balance ทั้ง 4 รูปแบบ 4 วิธีการอย่างเหมาะสม เพื่อจะส่งเสริมวัฒนธรรมองค์กรที่เราต้องการ อันที่ 3 ก็คือว่านอกเหนือจากที่เราจะจัดการกับตัวเองแล้ว เราก็ต้องช่วยคนอื่นด้วย โดยเฉพาะถ้าท่านเป็นผู้นำนะครับ สมมติว่าเราเห็นว่าคนบางคนอาจจะใช้ move เยอะ บางคนอาจจะใช้ follow เยอะ ท่านก็อาจจะแนะนำเขาให้ใช้วิธีการอื่นๆ หรือแนะนำไอ้4วิธีการเนี่ยให้เขาเห็นภาพ และให้เขาเลือกใช้อย่างเหมาะสม เพื่อจะส่งเสริมวัฒนธรรมองค์กรของเรา เช่นถ้าสมมุติว่า เราอยากส่งเสริมเรื่องนวัตกรรม มันก็ต้องมีการ move มันก็ต้องมีการ oppose หรือแม้กระทั่ง bystand ด้วย อย่างเหมาะสม เปิดรับไอเดีย กล้าที่จะให้เกิดการท้าทายการ challenge สิ่งที่ มันเป็นเรื่องทำซ้ำๆทำเดิมๆอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ อย่างมีสติอย่างรู้ตัวว่าเราทำไปเพื่อต้องการส่งเสริม core value ส่งเสริม วัฒนธรรมองค์กรของเรา และนั่นคือ 4 วิธีการนะครับ ที่จะ ทำให้ Group Dynamic ไปส่งเสริมเรื่องวัฒนธรรมองค์กรแบบตั้งใจนั่นเองครับ แล้วเราพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ